วัดเทพพล วัดเทพพลเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ในแขวงบางพรม เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร วัดเทพพลอาจเรียกว่า วัดใหม่ วัดใหม่บางพรม หรือ วัดใหม่เทพพล จากข้อมูลของกรมการศาสนาระบุว่า สร้างในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยแปด สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น แต่อีกข้อมูลหนึ่งในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม พบแผ่นไม้มีจารึกระบุปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก พออ่านได้ว่า นายแสงกับนางฉิมสร้างพระพุทธรูปและก่อเจดีย์ แต่เดิมเคยมีเจดีย์ทรงมอญองค์ใหญ่แต่ถูกรื้อคงเหลือแต่ใบเสมาดินเผา ในสมัยพระครูวิศิษฏ์บุญญาคม เป็นเจ้าอาวาส มีการก่อสร้างเขื่อนริมคลองลัดวัดใหม่และทำกำแพงล้อมรอบวัด สร้างสะพานข้ามคลองด้านหลังวัด ประชาชนได้ช่วยกันบริจาคซื้อที่ดินเพิ่มอีก สามไร่เศษ ซึ่งเป็นที่ก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่และศาลาการเปรียญในปัจจุบัน มีการหล่อหลวงพ่อใหญ่และดำเนินการนำไฟฟ้าเข้ามาในวัด ต่อมาในสมัยพระครูสิทธิธรรมโสภณ เป็นเจ้าอาวาส ได้ย้ายกุฏิสงฆ์ที่มีอยู่เดิมไปปลูกขึ้นใหม่ สร้างศาลาการเปรียญสองชั้น หอสวดมนต์ วิหารหลวงพ่อใหญ่ วิหารหลวงพ่อปาน หอระฆัง มณฑป ศาลาอเนกประสงค์ เมรุ ซุ้มประตูทางเข้าวัด กำแพงด้านหน้าวัด อุโบสถหลังปัจจุบัน และวิหารหลวงปู่เทพโลกอุดร วัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาครั้งหลังเมื่อวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อาคารเสนาสนะ พระอุโบสถหลังใหม่มีหน้าบันเป็นลายธรรมจักร ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแสดงวิถีชีวิต ประเพณีและการละเล่นต่างๆภายในประดิษฐานพระประธานนามว่า พระพุทธภักตร์มุนีเทพพล เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระวิหารซึ่งแต่เดิมคืออุโบสถหลังเก่า มีลักษณะทรงไทย หน้าบันด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์งานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร อาคารเสนาสนะอื่นๆได้แก่ พระเจดีย์ศรีเทพพลสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลาหลวงปู่เทพพลโลกอุดร ภายในประดิษฐานองค์หลวงปู่เทพโลกอุดร ภายในภายนอกมีอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มณฑปหลวงพ่อโสธร หลวงปู่เจียม อดีตเจ้าอาวาส วิหารหลวงพ่อใหญ่ วิหารหลวงปู่ปาน และศาลาการเปรียญ